จักเพิ่นสิแกงหยังพี่น้องครับตอนนี้ก็มีบักพริกแล้วก็ ใบบักกูด ตำเกลือลงไปแล้วครับข้างหม้อไปแล้ว มื้อนี้ เมียบ่อยู่ก็เลยสิเฮ็ดกับข้าว
เพิ่นสิว่าเฮาเฮ็ดบ่สิแตกบ่เป็นเฮ็ดได้บุ
ไอ้จีผู้ใดเฮ็ดติ
เว้ย เมียเก่าแต่ละคน ตระกูลตัว ภาษาสู
เพิ่นบ่อยู่ครับมื้อนี้
อันนี้กัน
น้องฝนบ่อยู่เพิ่นสิแกงน้องไม่ส่ง
มันสมเมียเก่าอีกแล้วนี่
<laughs> พี่น้องครับมื้อนี้เดี๋ยวสายัณเพิ่นสิแกงน้องไม่ส่งเมียเก่าครับ <laughs> ให้พี่น้องกินครับ เพิ่นบ่อยู่ครับ เพิ่นข้ามไป หลวงพระบางที่ จะสิมามื้อใด เดี๋ยวจะสิมา
จะดูแปดมันเด้
<laughs> อันนี้ก็จะเป็นหน่อไม้ แกงหน่อไม้ส้มเมียเก่าพี่น้องครับ
มันสิเข้มคือ
ของเมียเก่ามันก็สิแซ่บหมดแล้วเนาะช่วงนี้เพราะว่าเมียใหม่มันเริ่มกินหูกินตา
มันเริ่มสิเก่า
อันนี้คือหน่อไม้ส้มพี่น้องครับอันนี้ก็ข้าเจ้าสิซื้อมาคือเฮ็ดเองก็บ่รู้เรื่องเด้อ ธรรมดาก็สิประมาณกับขวดละ10 บาท
กินมันก่อน
เป็นจังได
โอเคอยู่ จะล้างสักหน่อย
บางคนว่าสิล้างเฮ็ดหยังบ่ล้างบ่ได้ครับบ่ล้างก็เค็มนะครับพี่น้อง
มันสิเข้ม เข้มอีหลี
แกงถ้าน้องไม่สมนี่บ่ได้นี่นี่ไหน
แกงน้องไม่สม ใส่ ปลาหมอไฟฟ้า
ใส่ปลาหมอเอา บ่
ปลาแพทย์ปลาด็อกเตอร์
จับให้ลูก นี่ครับแจงใส่นี่พี่น้องแจงใส่ปลาเข็งนี่ล่ะมื้อนั้นมันจับให้ลูกสาวเพิ่น เอา
ปลามันหลาย
ปลาหลาย ให้มันพอปนบ่ล่ะเอาไปให้เขา
ว้าย หลายเนาะ
อันนี้เหลือกินแล้วเหลือกิน ที่ส่งไปให้ เมียเก่า ฝากน้ำลูกไป
เมียมาพร้อมกัน
ก็เลย
มื้อนี้เมียบ่อยู่ก็เลยสิออกหาเมียใหม่
หาเมียมาอีก เอา ปล่อยบักลาไว้นี้ ปล่อยให้แห้งไว้
สิออกหาเมียใหม่
ก็ต้อง
โอ้ย
เว้ย ถามว่ากิน
เดี๋ยวแม่ก็กลับมาหรอก
แม่ว่ามาไง ไม่รู้ไปหลายวัน พี่น้องเดี๋ยวถามว่ากินแกงปลาเข็งหน่อยใส่ มันแกงปลาเข็งหน่อยเหรอพี่น้องครับธรรมดาเนี่ยบ้านเขาสมัยก่อนนี่คือ ปลาเข็งหน่อยเนาะ
แม่น
เขาคนขักเลยแกงใส่น้องไปสม
ปลาเข็งน้อยปลาไอ้ปลาก่อนปลาหยังสินะ
แต่ว่ามื้อนี้มันแจงปลาเข็งน้อยดอกมันกับพิษธรรมชาติอยู่ดอกของเราไปแล้วเลย ธรรมดาเจ้าแจงปลาเข็งน้อยจัดแมงละงำจากแมงกีเตาจากแมงงอดน้ำแมงหีกล้วยใส่น้ำกันเนาะ
ใส่น้ำกัน
แต่ว่ามื้อนี้แจงปลาเข็งไง เลือดถ้าตัวใหญ่ให้แม่เก่าไปหลายตัวเสือกอยู่ครับเดี๋ยวว่าไงมาในตัวมูนี่ก็ได้ เขาทั้งหนึ่งอยู่จะสิได้กินน้ำไหนบ่
ส่งเมียไป นี่ส่งเมียไปหาเมียใหม่มาให้
เอา ว่า ได้กินง่ายหรอกพี่น้องครับเพราะว่าเขากับท่านหนึ่งอยู่
เอาเดี๋ยว
เขาเดียวครับเห็นว่า
ไปกินปีนี้ละ
เขาเดียวนี่นะ น้ำเดือดแล้ว อันนี้เป็น ปลา เข็งไงดีพี่น้องครับคือพอย่ำสาสาง ย่ำสาสางย่ำนี่ล่ะอยู่ทางบ้าน ผ่านเผาปลานี่มีแต่เผาปลาเข็งเนี่ยส่วนมากคน ว่าเผาปลาเข็งก็เผาปลาคอ ว่าเผาปลาคอก็คือ เผาส่วนมากเผาปลาคอละลางคนเอาฉี่ต้มวัวคนนี้เผาปลาคอ พิสูจน์นะครับเอาลงไปครับ เพราะไทยพี่น้องเห็นครับเพราะว่า
เขาใส่หลายเขาก็ไทยเห็น
ใส่หลายเพราะไทยเห็นเพราะว่า มันเป็นตัวยาที่ว่าดีบันได ว่าอยากให้กินหลายบันไดปรุงรสครับ เพราะบ้านหลังนี้ส่วนมากกะบ่
อะไรครับ
กินอันนั้น
มาล้างสิ
ล้างก็ล้างสิลูก
ไม่เป็นไร
โอ้
ไป แล้วนี่ไปจ้างเขาเจ้ายก มองขายของยกขามมาพี่
พี่น้องครับ
6,000เขากี่ง่ายให้บ่
สิไปจ้าง มองเขาเจ้า
ขายเอง
มองไปมองเขาเจ้า บ่แม่นมอง เพื่อนเฮ็ดไว้ให้น้องเมียขายละสิยกเขามาอยู่บ้านอยู่ประตูบ้านฝั่งซ้ายนี่ครับฝั่งซ้ายผมอยู่ตอนนี้ ฝั่งซ้ายผมนี่ แล้วกลับมาที่นี่ก็สิ ขายเองพอนะ
ขายเองน้องเมียบ่ขาย
น้องเมียว่าขายน้องเมียขี่ข้างขายแล้วแต่ได้สิขายเองเดี๋ยวพอ
ซื้อปลาหมึกมาหมู่บ้านบ่ขายครับ
<laughs> เดี๋ยวพอชิปนาแล้วกันพี่น้อง เราเอาปลาใส่กับคือสูตรครับ ตอนนี้ลงไปทุกอย่างเลยเครื่องปรุงเป็นน้ำ ปูน้ำปลาปลาพริกปลาพายครับลงไปหมดแล้วพอกันชิปนากันแล้วกัน อยู่ดีมีแห้งสุภูทุกคนครับ อยู่ดีมีแห้งสุผู้ทุกคนความเจ็บจะสลายความไข่จะสมีพี่น้อง สุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกๆท่านครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกๆคนครับ ตอนนี้เพิ่นกำลังใส่รถไถนะครับ ตรงขามหัวนี่ละ ถ้อยบักเขียเทศนะครับ ขึ้นมา เพื่อจะ ส่งขายครับพี่น้องบักเขียเทศเจ็บตั้งแต่อาจารย์คมมาได้เป็นเดือนแล้วครับ ยังบ่ทันได้หมดอยู่ <laughs>